สวัสดีครับผมอยู่กันที่แอนฟิลด์มารับชมคลิปจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับคู่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ คู่ที่แข่งจริงในค่ำคืนวันพุธที่ 31 ธันวาคมนี้เข้าสู่เช้าวันปีใหม่ครับเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับ รับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Monomax แล้วก็ AIS Play Monomax 4 ถ่ายทอดสดให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันก็ ขอสวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับที่รอรับชมคลิปนี้จาก channel ของเราในแมตช์ก่อนจริงครับระหว่างลิเวอร์พูลกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับก็จะรับชมกันช่วงค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปี 2026 ครับก็ขอให้เพื่อนทุกท่านมีความสุขมากๆครับในการรับชมฟุตบอลจาก channel ของเราแล้วก็มีความสุขในปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่กับ ครอบครัวนะครับกับคนที่รักไปนานๆนะครับขอให้คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาทุกประการครับแล้วก็อยู่กับ channel ของเราไปนานๆไปด้วยกันด้วยนะครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ มาชมฟุตบอลจาก channel ของเรากันก่อนครับผลงานล่าสุดอย่างเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลชนะวูฟมา2-1ส่วนลีดส์ผู้มาเยือนเนี่ยเสมอกับซันเดอร์แลนด์มา1-1นะครับก็ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ4ณปัจจุบันครับ18 นัดมีอยู่32 แต้มส่วนลีดส์ยูไนเต็ดนี่ก็อยู่อันดับที่16นะครับ18 นัดผ่านไปเก็บได้20 คะแนนครับก็ดูว่าเกมนี้ฝั่งลิเวอร์พูลจะมอบความสุขให้กับแฟนๆในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างไรครับหรือว่าเป็นฝั่งของลีดส์ที่บุกมาเซอร์ไพรส์ถึงถิ่นแอนฟิลด์ครับอีพีใจจะได้รับชมกันแล้วนะครับมาดูชื่อของฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับประตูเป็นจอชี่มาบาดาชวิลลี่ครับกองหลังมีเชอร์มี่ฟิมปงครับโคนาเต้ฟันไดเคอร์เคสกลางเคอร์ติสโจนกาเฟนแบกครับแนวรุกเป็นซูเปอร์ไซแม็กลิสเตอร์ฟอเรนเวียสแล้วก็กองหน้าเป็นอูโกเอกิติเก้นะครับ ระบบ 4-2-3-1 ของฝั่งลิเวอร์พูลส่วนฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดครับประตูเป็นลูคัสเพอร์รี่ครับหลังมียากาบิโยอาโอทานากะพาสคาลสตาลครับกลางมีเจเดนโบโกแอนตันสตัส อีธานเอ็มบาดูครับเบรนเดนอารอนสันกาเบรียลกุดมุนสันแล้วก็หน้าคู่เป็นโนอาโอกาฟอร์กับโดมินิกคาเวิร์ดลูวินครับ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วรับชมก่อนจริงจาก channel ของเราก่อนจะไปชมของจริงในค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนสุดท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เช็คความพร้อมที่แอนฟิลด์ครับกำลังจะเริ่มแล้วคู่นี้ ครับเกมเริ่ม90นาทีจะเป็นอย่างไรครับลีดส์ได้เริ่มก่อนโอ้โหแล้วเขี่ยวางบอลยาวนี่พอมันยำ ขาดตั้งแต่เริ่มนาทีแรกเลยนะครับของลีดส์แต่ทุ่มของลิเวอร์พูลครับบอลอยู่ที่เวียส ทุ่มย้อนกลับมาเคอร์เคสเจอเลยบีบให้ฟานไดคืนเคอร์เคสโอ้ต่อกันเร็วครับออกมาทางซ้ายแม็กอลิสเตอร์ดึงจังหวะรอครับ จะให้กับฟลอเรนเวียส จ่ายไปติดพาสคาสตาลก่อนนะครับบอลของลิเวอร์พูล เร็วจู่โจมทางฝั่งซ้ายก่อนแล้วมาที่เอกิติเก้ให้มาที่กาเฟนแบกแล้วเลือกมาซัดเลยครับโอ้โห ลูกนี้ก็ยังขึ้นนำเร็วไม่ได้ครับติดเซฟของลูคัสเพอร์รี่ โอ้โห โอกาสเมื่อสักครู่ของฝั่งลิเวอร์พูลครับมาสอดมาของโดมินิกสบอสไลครับ พยายามแล้วนะครับแต่ออกนำเร็วไม่ได้กับเลนสั้นกับฟอร์เรนเวียสที่มุมทงฝั่งซ้ายเวียสโยกไม่ผ่านกุดมุนสั้นเอาแล้วพาหนีออกมาได้กุดมุนสั้นเอาชากมาไต่ขนาดเส้นก่อนไปครับจุดจบนี้ของลีดจะทำได้ดีหรือไม่มาทางขวาเลยครับต้องตามครับโซวไซกับเคอร์เคสอยู่แล้วหยอดเข้ามาชมมามง ถึงก่อนด้วยครับว่าโอคาฟอร์ครับ โอ้ที่สะบัดเปลี่ยนทางแต่ว่าบอมเถินข้ามคานไปครับ โอ้โหมา ถึงก่อนแนวรับของลิเวอร์พูลอย่างโคนาเต้แล้วก็ฟันไดด้วยนะครับลูกมงของว่าโอกาฟอร์ ผ่านมา10 นาทีเศษๆครับ โอกาสก็ต่างฝ่ายต่างมีด้วยกันทั้งคู่ครับ วางขึ้นมากลางสนามเก็บได้โบเกิล คืนกลับมาก่อนครับแล้วไปที่สตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง อาร์โรสันพลิกจ่ายติดฝั่งของลิเวอร์พูลครับได้ที่แบ็คลิสเตอร์ให้ที่เอกิริเก้มองครับให้กับฟอร์เรนเวียสมาจี้เข้าใส่ครับฟอร์เรนเวียสมาที่เอกิริเก้แล้วจะให้กับฟอร์เรนเวียส ติดไอตันสตัชก่อนครับต้องเจอบีขึ้นวนย้อนกลับมาทารากะ กลับมาแล้วที่เอ็มบาดูวางข้ามมาโอ้โหน้ำหนักได้พอดีครับบอกก็เอาลงได้แล้วเบียดเข้าไปได้ตวัดโอ้โห ว่าก็ให้เข้าเสาได้ครับ ตัดเรียดเข้าไปแต่ว่าวิถีของบอลนี่มันพุ่งเข้าเสาแรกนะครับติดเซฟของบาบาดัชวิลลี่โอลิสมาได้ดีเลยครับเริ่มเกมมา ดูครับว่าจะเปิดเน้นเข้าไปครับของซัชวางข้ามมาโด่งแล้วมงได้ของฝั่งลิเวอร์พูลตามมาเก็บจังหวะ2ชนกับโกนาเต้ครับ แล้วสุดท้ายยังได้ทุ่มดู แอนตันซัชให้มาโบเกิลครับคืนที่ซัช ยังหลอกล่อมาแล้วหยอดบอมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็เข้ามือของบาบาดัชวิลลี่ครับออกเร็วทันที ลิเวอร์พูลก็โดนกดอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับมาผ่านมา25 นาทีเอกิติเก้หวางมาโอ้โห ไปติดแขนเพื่อนของฝั่งลีสครับ มาบล็อกไว้ก่อนนะครับของพาสคาลสตาล พยายามจะกันลูก ตอบโต้กับมาเร็วของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ เห็นสั้นๆโกนาเต้ไหลมาแล้วที่ เวอร์จิลฟันได วนหามาที่เอกิติเก้จะง้างครับว่า โอ้ที่จากาบิโอก่อนยังได้อยู่ครับลิเวอร์พูลกาฟินแบกให้กับฟิมปง ถึงโซไซมีเกิร์ติสโจนล้อมาแบบนี้ครับ 1-0 เลยครับโอ้โหฟอร์เรนเวียสครับ ดูเชื่อมเกมกับเอกิติเก้แล้วจบกับ1-0ลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วครับ โอ้โห เกมกับฟูฟนี่ก็เพิ่งแอสซิสต์ให้กันผ่านมาด้วยนะครับ เอกิติเก้กับฟอเรนเวียส เริ่มประสานงาน ด้วยกันแล้ว เขาที่เข้าทางมากขึ้นแล้วนะครับแล้วโอ้โหเรายิงนี้เฉียบขาดมากครับฟอเรนเวียส 1-0ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วครับ เกือบจะ เสียท่าให้ก่อนหน้านี้ครับจังหวะที่ปล่อยให้ลีดส์ได้คุมเกมไว้ก่อนแต่ว่าพวกเขาก็ กลับมาขึ้นนำก่อนได้สำเร็จนะครับลิเวอร์พูล แข่งจริงค่ำคืนนี้นะครับเพื่อนๆเวลาเที่ยงคืน30 นาทีครับก็ อยู่ข่าวดาวกันไปแล้วก็รอดูบอลคู่นี้ได้เลยนะครับเอาละครับมาดู จังหวะนี้ของลีดส์บ้าง พยายามจะล็อกแต่ก็ไม่ผ่านครับแล้วดูลิเวอร์พูลแบ็คลิสเตอร์มาไหลมาที่เอกิติเก้เอกิติเก้บังเหลี่ยมไปโอ้โหแล้วหลุดเลยครับเอกิติเก้โอ้โห แข็งแกร่งมาก2-0ครับลิเวอร์พูล โอ้พอเจาะประตูได้แล้วนี่ก็ประตูที่2อีกไม่นานครับตามมาแล้วครับตอนนี้ยิงเองบ้างครับอูโกเอกิติเก้ครับ1แอสซิสต์จากเขาให้กับฟลเรนเวียส แล้วก็อีก1ประตูเป็นประตูที่2ให้กับลิเวอร์พูลแล้วครับหนีห่างไป มาเองแล้วก็ทำเองด้วยครับเอกิติเก้ โอ้ใช้ร่างกายครับ บดบังเหลี่ยมมาแล้วก็ ช็อตผ่านมือของลูคัสเพอร์รี่เข้าไป โอ้โหจะอย่างไรครับตอนนี้ สถานการณ์ไม่ดีเลยครับ เอาแล้วครับยังต้องสุดบายเอมบาดู ไหลมาอารอนสันทางซ้ายคูดมูนซันมาเหลี่ยมบังขึ้นซัดปากครับโอ้โห เซฟได้ครับปาบาดชวิลลี่ครับ โอ้โหไบเดนอารอนสันครับซัดเต็มข้อเลยครับแต่ว่าปัดไม่ได้อย่างเหลือเชื่อเลยครับจังหวะนี้ของปาบาดชวิลลี่ มันจะมีเหลี่ยมที่โดนบังด้วยนะครับเมื่อสักครู่แล้วก็เปิดตัวของลิสบ้างซัสเปิดมาแล้วโคกอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหโอกาฟอร์ ได้ขึ้น2ครั้งครับยังกดบอลไม่ลงครับแม่โอ้โหโยนพุ่งๆมานี่ ขึ้นไม่ทันก็เล่นแนวรับของฝั่งลิเวอร์พูลครับแล้วก็โฉบบอลมงได้อีกครั้งแต่ว่าบอลมันก็ไม่ตรงกรอบนะครับ หลุดข้ามคานออกไปครับโอกาสอีกครั้งหนึ่งของลีดส์เล่นสั้นจากแดนหลังบ้างครับลิเวอร์พูลเคอร์เคส ให้กับฟลเรนเวียส อยู่ริมเส้นอยู่ให้กับเกอร์ติสโจนครับไปที่แม็กอลิสเตอร์ครับแล้วมาที่เอกิติเก้โซโบไซหลอกได้มาที่เอกิติเก้แล้ว จะดีดให้กับฟลเรนเวียสมาติดแอนตันซัชก่อน โบเกิล คืนกับบิโยครับเล่นกับโบเกิลแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบ 45 นาทีแรกครับเกมจำลองแมตช์การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ลิเวอร์พูลกับลีดส์ยูไนเต็ดครับจบครึ่งแรกครับเป็นเจ้าบ้านอย่าง ลิเวอร์พูลนะครับในแมตช์จำลองของเราครับนำลีดส์ผู้เยือนอยู่2-0วันนี้ไม่ใช่วันของเขาครับ โดมินิก คาเวอร์ลูวินยังไม่มีโอกาสส่วนร่วมกับเกมมากเท่าไหร่ครับพักกันสักครู่เดียวครับจะกลับมาชมเกมคู่นี้กันต่อในครึ่งหลังครับผมเดี๋ยวกลับมานะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับมารับชมคู่นี้กันต่อในครึ่งหลังอีก45นาทีรับชมในค่ำคืนนี้ครับช่วง เขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็รอชมคู่นี้กันเลยนะครับสำหรับแฟนๆทั้ง2ทีมแล้วก็แฟนบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เชมี่ฟิมปง มาตักดูวางน้ำหนักนี้เอาลงได้ครับโซซายจะเร่งต่อเลยครับผู้หลังในส่วนของลิเวอร์พูลตวัดมาก็ติดกับฟินแบ็กมาต่อที่ฟิมปงไหลมาที่แม็กอลิสเตอร์แม็กอลิสเตอร์มองเพื่อนแล้วครับเฟียสขยับทำทางยังไม่ให้มีประคองอยู่ดอกโอ้โหเปิดมานี่พักเกี่ยวแบบนี้แล้วก็ขึ้นกลับมาฟิมปงมาครับยิงโอ้โหด้วยซ้ายครับว่า เบาไปหน่อยครับจะปั่นให้ข้ามตัวของลูคัสเพอร์รี่ แต่เกมเร่งของลีดส์ก็ทำอะไรลิเวอร์พูลไม่ได้ครับโอ้โห จนอาซาลุกมาเล่นต่อได้ครับสิน ไม่ว่าอะไรก็ให้เป็นจังหวะต่อเนื่องของลิเวอร์พูลต่อแล้วมาแบบนี้ครับที่โซบอสไตล์โอ้โหยิงออก เราต้องย้อนกลับมาให้นะครับเป็นจังหวะต่อเนื่องครับเชเดนโบโก ไปเปิดปุ่มใส่เคอร์เคสเมื่อสักครู่ครับ ก็เคอร์เคสลุกมาเล่นต่อนะครับเห็นจังหวะทีมยังได้เปรียบอยู่ก็มีขยับเปลี่ยนครับฝั่งของลิเวอร์พูลส่งวาตารุเอนโดครับลงมาแทน เคอร์ติสโจนครับอาจต้องเรียนอย่างนี้ช่วงในการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยถ้า AI ส่งผู้เล่นบางตำแหน่งที่อาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมนี้นะครับอาจจะติด ไปแข่งขันแอฟริกันเนชั่นครับหรือว่าบางตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บอย่างไรเราควบคุมไม่ได้ครับเราต้องเรียนผู้ติดตามทุกท่านไว้ก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณมาในโอกาสนี้ครับต้องพาไปตามสถานการณ์ครับโอกาฟอร์ไหลมาแล้วโอ้โหกัดมุมสั้นมารอนสั้นครับขออภัยแม่มือคู่จะหลอกฟันได้แต่ว่าผ่านไปไม่ได้ลิเวอร์พูลสวนกลับเร็วมาแล้วฟอร์เรนเวียสดึงจังหวะนี้ให้กับโดมินิกโซบอสไซโอ้โห โอ้ยังไม่ได้ก็ดีว่า เจ้าประตูของฝั่งลีดส์ยังไม่ได้ครับโซไลไปเย็นครับแม็กลิสเตอร์กับโคดี้กักโปครับนั่นแหละครับ โคดี้กักโปลงสนามมาแล้วนะครับ ภาพไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปก่อนเจ้าตัวเหมือนจะยังบาดเจ็บอยู่ไม่ทราบว่าหายดีหรือยังนะครับ มาที่ลิเวอร์พูลต่อครับกักโปตวัดมาแล้วได้จริงแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับเรียบร้อยครับโอ้โห3-0ครับจากอูโกเอกิติเก้ครับ2ประตูของเขาไปแล้วครับในเกมนี้การ2ครั้งแล้วเป็น2ประตูด้วยนะครับเอกิติเก้1แอสซิสต์ครับให้กับเซนเวียสแล้วก็2ประตูแล้วครับในเกมนี้และเป็นประตูที่3ของฝั่งลิเวอร์พูล โอ้โหมันจบสกอร์เฉียบขาดเหลือเกินครับเอกิติเก้จังหวะ ซ้ำครับ แล้วยิง หนีมือเสยขึ้นด้วยครับป้องกันไม่ทันแล้วครับลูคัสเพอร์รี่ครับ ของจริงนี้ทำไปแล้ว8ประตูนะครับเอกิติเก้ครับถ้าบวกอีก2ประตูในเกมนี้ก็จะเป็น10ประตูแล้วครับของเขาในการออกสตาร์ทในสีเสื้อลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับแต่ดาวซัลโวก็ยังคงเป็นเออร์ลิง บรอฮาแลนด์อยู่นะครับ19ประตูไปแล้วครับฮาแลนด์นำโด่งเลยครับ อากาซูไซ โคดี้กักโพ ดูไหลมาเอกิติเก้ลุ้นทำแฮตทริกแล้วนะครับในเกมนี้เอกิติเก้คืนมากักโปม้วนมาให้กับฟอร์ลินเวียส <laughs> จ่ายไปติดโอ้เป็นบอลของลีดส์บ้างครับโบโก้ กระชากมาเองเพื่อนทำทางไปให้ไม่ได้ครับเจ้าของอยู่2ด่านวนย้อนมาตรงกลางยังเชื่อมได้อยู่ซัช ออกมาที่ชาตกาโอ้โหจ่ายไปติดวาตารุเอนโดครับ แล้วดูซูเปอร์ไซ ให้กับโคดี้กักโปอยู่ตรงกลางกักโปมองแล้วมีเอนโดเติมขึ้นมาครับเอนโดยก ไหลมาที่ซูเปอร์ไซแล้วที่เอกิติเก้สักติดบล็อกก่อนตามไปไล่บี้แล้วหัวทิ้งมาก่อนครับลูคัสเปเร่ ทิ้งมายาวๆก็ติดฝั่งของลิเวอร์พูลต่อครับมาเหมือนโดนกำแพงแล้วกระดอนกลับมาคืนนะครับโซเบอร์ไซ หาเหลี่ยมใหม่ย้อนกลับมากับฟินแบ็กนวดฝั่งของลีดส์อยู่แล้วมีช่องจนได้ครับที่โซเบอร์ไซไหลมาแล้วสั้นเลยครับโอ้โห พาลงมาทำประตูได้ครับวาตารุเอนโด โอ้โหจนได้ครับแม่ประตูที่4ของลิเวอร์พูลก็มาจากวาตารุเอนโดครับ ผู้เล่นสำรองที่ลงสนามมานะ จริงๆเนี่ยเจ้าตัวมีการบาดเจ็บอยู่นะครับอย่างที่เรียนไปว่าถ้าหาก AI ส่งผู้เล่นที่บาดเจ็บลงมาอย่างไรแล้วก็ต้องพากไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆแฟนๆทุกท่านมากเลยที่ติดตามรับชมแล้วก็เข้าใจสิ่งที่เรา สื่อสารเสมอมานะครับอันนี้เป็นเกียรติกับช่องของเราอย่างมากเลยขอบคุณทุกท่านจริงๆครับที่เข้าใจนะครับ แล้วก็ฝึกพากย์บรรยายครับ สิ่งที่เราชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ทำไปเรื่อยๆครับโคริกโปมาแล้วโอกาสของเอคิติเก้ แฮตทริกไปแล้วครับ โอ้5-0ครับ โอ้โหจนได้ครับ โอ้โหดูครับความ พยายามของลิเวอร์พูลจะเอาประตูที่5ครับแล้วก็ ทำได้สำเร็จนะครับ น่าจะปิดเกมอย่างชื่นมื่นครับไม่รู้ของจริงจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ต้องเรียนมาก่อนนี้เป็นแมตช์จำลองจากทาง channel ของเราครับตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ของจริงเป็นอย่างไรไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้นะครับในค่ำคืนนี้ครับ แล้วก็สินเป่าจบเกมนี้ไปเป็นว่าลิเวอร์พูลทำได้กันแมตช์จำลองของเราครับเปิดบ้านถล่มลีดส์ยูไนเต็ดไปได้5-0ครับสำหรับในการฝึกพากย์บรรยายของเราหากมีข้อผิดพลาดอย่างไรครับต้องขออภัยแฟนๆทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดด้วยนะครับแต่หากรับชมแล้วถูกใจฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรากันไว้ด้วยนะครับผมอย่างไรก็มีความสุขมากๆครับในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเจอกันในปี 2026 นะครับสวัสดีครับ